นี่จ้ะเต็มต้นเลยเหลืองอลามเลย นี่งามขนาดเลยดอกไม้
ตะเพียนกับปลาอันนั้นตัวบักใหญ่เลย
ปลาหยังนี่ตะเพียนแม่นี่
นี่ดิปลานี่ดิ
โอ้นี่ค่ะ
อืม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า
สวัสดีครับ
เมื่อวานนี้พ่อน้องเจ้านายมาใส่
มองหรือตาข่าย
มอง <laughs> มาใส่ตาข่ายไว้จ้ะแต่ว่าพ่อแม่น้องเจ้านายไม่ได้ถ่ายเด้อจ้ะเลยมาถ่ายเอาตอนยามแล้วก็ตอนที่ อ้าวพระอาทิตย์ยังบ่ขึ้นเอาเป็นว่ากับบรรยากาศภูเขาแล้วก็มีหมอกเนาะจ้ะมาให้เบิ่งเนาะจ้าไป นี่จ้ะ ยังบ่แจ้งดีเลย ภูเขานับเด้อ1ลูก2ลูก3ลูกก็เด้อจ้ะนี่เดี๋ยวสิพาหมุนเลย ฟิว นี่อีกลูกหนึ่ง ภูเขาล้อมรอบเลย ฟ้าก็สิเป็น ยังบ่แจ้งอะไรจ้ะคือสิว่ามืดฝนก็คือสิบ่แม่น มุมนี้เหมือนเพิ่นมืดฝนเลยเด้อจ้ะนี่ บรรยากาศยามเช้า มารับแสงแต่บ่รู้ว่าแสงที่มายามใดเด้อจ้ะนี่ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าภาคใต้เด้อจ้ะ มีแต่ต้นไม้ต้นปาล์ม โอ้ยดอกคูณอยู่ทางพูนไกลๆพู โอ้จ้ะต้นดอกคูณพู ต้นหาสวยสวยเหลืองเต็มต้นเลยจ้ะ พ่อน้องเจ้านาย ดักตาข่ายไว้ก็เลยมายามว่าสิมีปลาในบุบุ สองหัวด้วยจ้ะเหมือนเดิม แม่น้องเจ้านายถ้าได้ว้า <laughs> เอ้ยอย่าเพิ่งพูดดีกว่าถ้าได้ว้า <laughs> ไปจ้ะ ไปยามเบิ่งไปพ่อน้องเจ้านายมุมไหน
ไปคนแหละมุมต้น
มุมต้นไม้ผู้
ไม้เหลืองๆนี่แหละ
ไปจ้า ดอกคูณดอกต้นนี่จ้ะเต็มต้นเลยเหลืองอลามเลยนี่งามขนาดเลย ดอกไม้ สวยๆดอกคูณดอกคำดอกคูณเนี่ยจ้ะ แม่น้องเจ้านายงอยรถนี่ จมอยู่ งามขนาด เสียงเพิ่งกระตอมอยู่จ้ะไปจ้ะ โอ้ พ่อน้องเจ้านายพาแม่น้องเจ้านายมาเบิ่งดอกไม้ <laughs> ไป เพิ่นกำลัง ย่างไปเอามองเพิ่นจ้ะ ไปเบิ่งดูปลาพ่อน้องเจ้านายหลายอยู่บอกมาเมื่อวานเพิ่นมาตอนแรงๆนะจ้ะแม่น้องเจ้านายก็เลยไม่ได้มานำเพิ่น มาถ่ายเอาบรรยากาศยามเช้าเอา ไปรุ่นน้ำพ่อน้องเจ้านายจ้า ตึกตึกตักตักอยู่บ่ เฮ้ยเด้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 
โอ้ยเย็นขนาด
ใดว่าน้ำตอนเช้าบ่เย็น
น้ำมันอุ่นอยู่แต่คนถือน้ำเนี่ยมันเย็น
ทันแล้ว
โอ้ยมองคือจบเลยวะ
ได้ จมแท้ ขวดที่โตเฮ็ดอาหารไว้ดิ ที่โตหมายไว้ค่ะ
น่าจะจม
หาสิจม
ไม่ได้ติดติดปลาพาจมบ่
ปลาพาขวดจมแล้วบะ
นี่
สิได้หน่อยได้หลายเนาะ โซนไหนได้บ่จ้า
เอาข้างหน้านี่แหละตึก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 ข้างหน้านี่
ตึกตึกอยู่อ๋อฮันตรงนั้นตรงนั้นตรงข่าวมอง
ดิ
ปลานิน เห็นละ
หนึ่งสอง
สองพอดี คลิปนี้ถ่ายเอาบรรยากาศซื่อๆด้วยจ้ะ แล้วได้ก็เอาได้แต่ว่า ปลากะ บ่มีอย่างจะช่วงนี้ หาปูหาปลาไป
ดี
อันนี้
ต่อเนื่องเลย
เอาข้ามเอาข้าม นั่นแหละ เวลาเราถอดอะไรเงี้ย แม่น้องเจ้านายปลดปลา เพื่อสิได้แต่ละตัว เพราะว่ามาใส่แล้วกับพ่อน้องเจ้านายก็ไปทำงานจ้ะแต่ละเทื่อ น้องเจ้านายก็ปลดคนเดียว สองหัวพูดเด้ ใส่แต่ละที ภูเขา แสงกำลังสิมาทางไหนเนาะแสง พระอาทิตย์ขึ้นทางไหนอะ ทางนี้ไหมเนี่ย สิได้ขึ้นอยู่บ่เฮาแล้วก่อนบ่ ข้างน้องบรรยากาศ เสียงนกเจี้ยวจ้าวเจี้ยวจ้าวเลย
โอ้โห
โอ้ปลาช่อนก็ติดปะทีนี้
โอ้ครับมอง
พ่อน้องเจ้านายคือยับลงยับลงไปแท้คือบ่ได้ยับมาพี่ พ่อน้องเจ้านาย
โอ้ป่ายังอันนี้ ดิ
อีหยังค่ะ โอ้ยบ่เห็นบังแขน
ป่า
ปลาที่เพิ่นเฮ็ดส้มค่ะบ่
ยาก
นวลจันทร์ตะเพียนปลาหยังฮึ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันจ้ะว่ามีปลาหยังเนี่ย เดี๋ยวให้พ่อน้องเจ้านายกู้มองไปก่อนจ้ะ
มองขึ้นลงลึกไปเรื่อยๆใช่วะ
จังวะปลาพาขวดไปบ่ มารอลุ้นจ้ะเผื่อมีปลาใหญ่ติดพู้นแล้ว <laughs> ตบมุกเอง <laughs> ไปจ้ารอก่อนด้วยจ้า
จุ่มเดียว
<laughs> จุ่มเดียวบ่ฮะเป็นพวงเลย
จุ่มเดียว จุ่มเดียวปวดยากขนาดเลยนี่มันลังอยู่ในใดบุญ
<laughs> ไปไปเก็บไปเก็บไป เบิ่งดู สิลายในมือนี้สิหมานคือคู่มืออยู่บ่ เก็บปลาก่อนจ้ะแฮะ เก็บมองก่อนได้จ้า มาเร็วมาเร็ว พ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้ำแน่น้อยหลายส่ำใด โอ้เกลอนนี่คักเนาะ <laughs> ใส่มองยามใดเลย ต้องแกลลอนนี้เท่านั้น เดี๋ยวสิซื้อห่วงยางคือน้องนายให้เอาบ่ คือสิบ่คืออันนี้อีกแล้วเนาะ
ต้องพู้นต้องห่วงยางต้องห่วงยางล้อรถไถพู้น
ยางในเขาบ่
ยางในรถไถ
ปาด มาเป็นพวงเลยจ้ะคุณเนาะ
พู้น
มีทุกไซส์เลย ใหญ่ขึ้นได้ดี อยู่ <laughs> นี่ ไกลเกิน นี่จ้ะ ไหนหน่อย
หัวแรกยังมีอีกหัวนึง
ยังอีกหัวนึงจ้ะ ตรงไหน ตรงนี้ ใกล้ๆกันไหมเนี่ย
ตรงลักนั้นอ้อมไปหาลักตรงนู้นฝั่งพู้น
ของคุณเลย
แม่น
มา ไป เอาหัวนี้ขึ้นไปไว้ก่อนจ้า พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว แยงตาแล้วจ้ะ ยามนี้ โอ้ พอน้องเจ้านายยังเก็บ มองยังบ่เสร็จเลยเด้อจ้า เก็บไปเรื่อยๆ โอ้ แดด ดูนะ เป็นจังได ดวงเบ้อเร่อเลย เหลื่อมตาบักคักบัดทีนี้ นี่จ้ะ ไปรอพ่อน้องเจ้านายเก็บมองขึ้นมาจ้ะบัดนี้ พาชมบรรยากาศอีกจ้ะ มื้อนี้มาขายวิว ขายวิวสวย มีแต่ภูเขา มีแต่ต้นไม้ เขียวๆ เสียงใดเพิ่นดูดน้ำฮดผักเพิ่นจ้ะ พืชผักเพิ่น เดี๋ยวแม่น้องเจ้านายสิแพนให้เบิ่ง นี่จ้ะ มีต้นสละ มีต้นกล้วย เพิ่นฮดน้ำอยู่เด้อจ้ะ สละเพิ่นเป็นช่อเลย ไปเห็นเด้ แม่น้องเจ้านายสิซูมให้เบิ่งเด้อจ้ะ นั่น แดงๆ ตรงนี้เด้อจ้ะ นี่ แดงๆ ตรงนี้ ช่อสละเพิ่นจะช่อบักใหญ่เลย เพิ่นรดน้ำอยู่จ้ะ ไปจ้า มา ขึ้นมา ขึ้นมา
เบิ่งตะเพียนพู้น
อุ้ย ขึ้นมาก่อนบ่เห็น <laughs> ไกลเกิน ขึ้นมา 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 โอ้ย ปลา มีแต่โตอ้นตู้โอต้นอยู่แท้ ตะเพียนแม่ค่ะ คือใหญ่บักคักแท้
ตะเพียนกับปลาอันนั้นตัวบักใหญ่เลย
ปลาหยัง นี่ตะเพียนแม่นี่
นี่สิปลานี่ดิ
โอ้ นี่ค่ะ
แก้มช้ำหรือเปล่า
แก้มไม่รู้ <laughs> รู้แต่ปลากินได้ ไป กลับบ้านดีกว่าจ้ะ ไปปลดปลาอยู่บ้านจ้า กลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะ มาทำการปลดโตใหญ่เลย โชว์สกิลดู ใหญ่ใหญ่
ตะเพียน
ตะเพียนมาแน่ สิทำส้มเลยแล้ว เข้าได้จังใด
จัก
ลังแม่แน่ ลังเลย นะ นะ โอ้ จากข้างบนหล่นลงมาข้างล่างแล้ว อยากได้ไส้นี่เด้ ถ้าเปลี่ยนจากไส้เล็กๆ น้อยๆ เป็นไส้นี้หมดเลยเดี๋ยววะ
ไส้คำส้ม
ฮาเลยเนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้พ่อน้องเจ้านายปลดปลาให้ก่อนเด้อจ้ะ <laughs> ถึงสิพร้อมไปทำงานแล้วก็ปลดปลาก่อนเด้อจ้ะ มาจ้ะ เดี๋ยวแม่น้องเจ้านายสิเอาไปทำส้มเลยไปแล้ว ปลดแล้วแหละจ้ะ ตัวสุดท้ายเหรอวะ
สุดท้าย
มือเฮาก็เปื้อนเกล็ดปลาอยู่เด้ล่ะ
แม่นบ่
แม่น เฮาคือถามว่าตัวสุดท้ายบ่ เฮาไปไสมา
สองสามตัวนี่
อุ้ย
ย่างหนี
มีอีหยังนั่งหลังอ่ะ
เอ้า หลุดแล้ว
หันมาตรงนี้สิ พี่นาย พี่นายนั่งแม็กโชว์อยู่เมื่อกี้นี่ ไหน เบิ่งผลงานของเฮากันจ้ะบัดนี้ โอ้ ข้างเตาไฟเลยบ่ บ่มีไฟแล้วเด้อจ้ะ นี่แบบนี้แม่น้องเจ้านายสิเอาไปเฮ็ดส้มจ้ะ เดี๋ยวให้แม่เฮ็ดส้ม เดี๋ยวสิทำคลิปทำส้มปลาด้วยจ้ะ รอชมเลยคลิปต่อไป
หลายตัว เกือบ
หลายตัวอยู่เด้เนาะ มีแต่ปลาแบบนี้ พอดี พอดีเหมาะเจาะเลยจ้ะ นี่ มื้อนี้ขายวิว บ่ได้ขายปลาเนาะ ขายธรรมชาติมื้อนี้จ้ะ
มา 2-3 โล
ก็บ่ได้ขายเด้ มา มา คลิปนี้ก็พาไปชมบรรยากาศตอนพ่อน้องเจ้านายไปยามมองนะจ๊ะ ปลามีแต่ไซส์ใหญ่ๆ งามๆ เลยจ้ะ <laughs> นี่จ้ะ เดี๋ยวแม่น้องเจ้านายสิเอาไว้เฮ็ดส้ม อันปลานิลนี่สิตากแดดด้วยจ้ะ เดี๋ยวแม่น้องเจ้านายสิไปทำในคลิปต่อไปด้วยจ้ะ เอานะจ้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ